มินวิตามินไปเต็มๆพี่นุ้ยแล้วก็ไม่อยากที่จะป่วยไงก็เลยต้องแบบว่าใช้วิตามินให้ร่างกายแข็งแรง
เออ ใช่ไหมฮะ ต้องดูแลฮะพี่ก็
พี่ก้อย พี่ก้อย พี่ก้อย
เป็นหมามีได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
Please call her mommy.
เขาเป็นทีม แม่ฮะ
Please call her.
มามิก้อยสวัสดีครับ
ช่วยช่วย
ล่ะ
โอเค นี่นี่
วิตามิน
ว้าวได้ผู้ชนะละ ได้ผู้ชนะแล้วฮะ
We got a winner. We have, you have to check.
มาร์คถือว่ามาช่วยไหมฮะ
Did Mark help you?
พูดหน่อยพูดหน่อย
ช่วยเต็มที่แล้ว
Sorry mama sorry mama Sorry mommy
She said you help a lot.
ส่วนพี่แยน เอ อ
Mark didn't do anything.
You should look at me
อ่ะ ใช่ทุกคนเห็น
Concentrate
Sorry sorry sorry
แต่ตอนนี้ผู้ชนะของเรา รอสักครู่นะฮะ wait a minute นะฮะ
Okay wait a minute นะครับ
ฮะ คุณระหว่างรอคุณเดียมา
สู้ๆครับ
อ่า
โอเค come on หนึ่งสองสาม go
โจฮะคุณมิน คุณมิน โอ้พี่มาเตะให้พี่มาเตะให้
Uh oh.
คุณเกรซ คุณเกรซทำหล่นไปหนึ่งลูกฮะ เวลาเหลือหนึ่งนาทีฮะทุกคน ตอนนี้ คุณเดียนำไปสามลูก อยู่สามลูก
อ๋อ
อ้าว คุณเกรซมีสี่ลูกครับไม่ น่าเชื่อ
Come on, come on.
พี่มาร์คมาช่วยนะครับเนี่ย
Wow.
คุณเกรซมีห้าลูกแล้วฮะ คุณเมน ได้ไหม คุณเกรซ
เออ
วินาทีสุดท้ายฮะ ตอนนี้คุณเกรซอินฮะ
30 seconds
คุณมินยังอยู่กับเราไหมฮะเนี่ย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะพี่นุ้ยดูนี่ พี่นุ้ยอ่ะมีคนขโมยครับพี่นุ้ย
อ๋อ สิบวินาทีสุดท้ายนายเอ
น่ารักค่ะ
So you're cute.
น่ารักค่ะ
อย่าอย่าบอกนะว่าคุณจะร้องเพลงให้มาฟัง
She's gonna sing for you.
อย่าบอกนะ
อ๋อ She cannot sing.
ไม่ได้ไม่ ได้ไม่ได้
ไม่
She cannot sing.
ไม่ต้องแปล
เอาละ
รู้แค่นี้ รู้แค่นี้โอเค
โอเค
Start
สตาร์พร้อมนะฮะไปเลยฮะทุกคน ไม่พอ
พอเหรอ Is that right?
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ
not enough
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่
ไม่พอ
ไม่พอ
พอ พอไหมฮะ
ไม่พอ
ไม่พอ เพราะฉะนั้นจะให้สิทธิ์เพิ่ม
ไม่
ไม่พอ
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 ไม่พอไม่พอไม่พอ
สุดท้ายลงไปพี่หนุ่ย last one
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอใจเย็นนะฮะใจเย็นๆนะฮะ เพราะฉะนั้น
Merman in the black shirt.
ช็อตที่สองฮะ ช็อตที่สองฮะ คุณ คุณ
ใจ
เป็นฮะได้ฮะ
ใช่ไหมครับ เห็นรูปเห็นร่างอยู่ครับผม
ดีใจด้วยนะพี่
With the one two ten
ยังไงดี ยังไงดี
โดนพี่หมาแกงโดนพี่หมาแกงซะแล้วอ่าเรียนเชิญเลยนะครับ
ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลให้ครับพี่
เฮ้ยอ๋ออ๋ออยู่
น้อย
โอเคช็อตแรกนะครับ ready three two one
อย่าหวังเลย อย่าหวังเลย
อ่า next shot โอเค next shot three ช็อตต่อมานะครับ อุ้ยใส่แล้ว
เออ